กันจะได้อยู่ด้วยกัน ใช่ไหมคะเออรู้เลยโป๊ะเลยเนี่ยเลยรู้ว่าอยู่ด้วยกันเลยอะ
อ้าว
อยากเล่นกีฬาอะไรอยากอยู่สีเดียวกันหรืออยากอยู่คนละสี
อยากอยู่สีเดียวกัน
อยากอยู่สีเดียวกันอยากอยู่สีอะไรคะสีชมพูหรือสีฟ้า
หลิงชอบสีฟ้า
ออมชอบสีชมพู
เออ
โอ้
อ่ะ
อืม
แต่เมื่อกี้พี่หลิงยังไม่ตอบเลยว่าอยากอยู่
มีตรงกลางไหม
พี่หลิงยังไม่ตอบเลยว่าอยากอยู่สีเดียวกันหรืออยากอยู่คนละสี
สีขาว
อยากอยู่สีเดียวกัน
อยาก ยังแต่ยังสีเดียวกัน
เอออยู่ด้วยกัน
อะไรก็ได้
อยากอยู่สีเดียวกันอยากอยู่ด้วยกัน
สีไหนก็ได้ อืม
โห มีสีตรงกลางสีม่วงงี้เหรอ
<laughs> ใช่เอาเป็นผสมกันได้ไหมคะ
ว่า
ต้องเลือกค่ะเราต้องเลือกมันมีอยู่สองสีเราต้องเลือกค่ะ
อ๋อ
อยากเล่นกีฬาอะไรอยากเล่นกีฬาอะไร
น้องเครียดแล้ว <laughs> อย่าถามอย่าถามเยอะเกินน้องเครียด
โอ้ย อยากเล่นกีฬาอะไรอยากเล่นกีฬาอะไร
อยากเล่นกีฬา อยาก จะเอากีฬาอะไรฉันเลือกสิ
ได้หมด
ออกกำลังกายเก่งนี่ อยากเล่นนี่อยากเล่นอยากเล่น
เออ
เป็นเป็ดอะไม่ค่อยเก่งสักอย่าง
อ่าได้หมด
อ๋อไม่เคยเล่นกีฬาค่ะ
อะไรนะคะ
มีกีฬาอะไรบ้างคะ
ออมอืม
ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ค่ะ
อ๋อยังไม่รู้หรอ
ออมไม่เล่นกีฬาค่ะงั้นเอาที่เคยแบดละกันค่ะ
อ่าแบด
เออ
พี่หลิงล่ะ
อ๋อแบดน้องน้องน้องมิ้นเก่งมากนะ
เขาเป็นทีมชาติ
ใช่
เออ
อองหลิงอ๋อ
เออใช่น้องมิ้นเก่งมากค่ะ
มิ้นอยู่ทีมเรานี่พี่มิ้นอยู่ทีมไหนนะ
เออ
ทีมซ้ายหรือทีมขวา
มิ้นอยู่สีฟ้าค่ะมิ้นอยู่สีฟ้าค่ะ
เออเราก็ต้องได้สีฟ้าเหมือนพี่มิ้น
อ่ะ
อ่าโอเคก็ได้
สีฟ้านะ ไม่มีใครตอบได้จนกว่าจะได้จับฉลากค่ะ งั้นเลือกเลย
โอเค
หลิงออมเลือก
ไหนขอดูหน่อย
เลือกเลขอะไร นี่อ่ะ
เออลิงขอเลือกวันเกิดวันที่11ค่ะ
แต่มันไม่มีอืม
11นะหลิงเลือก11นะ ฮึบ อุ๊บ อุ๊บ
น้องอะ
ออมค่ะ
ไม่มีเลขเราชอบเลยแต่ว่าอ่ะก็อืม
17ละกันค่ะ
17 17คือออมนะ
อ่า
ว้าว
ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้สิ่ง
เออตื่นเต้นแล้วอ่ะ
อยากอยู่สีเดียวกันเหรอ
ศักดิ์สิทธิ์ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
แฟนๆอยากให้อยู่สีเดียวกันหรืออยากให้อยู่คนละสีคะไหนไหนดูซิ เอออ่ะ และเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าหลิงออมจะได้อยู่สี
น้องหัวกูแล้ว
ข้างนี้คือหลิงนะ ข้างนี้คือหลิงนะข้างนี้คือออมนะ และผลก็คือ
ไอ้ดูสิ
ค่ะหลิงได้อยู่สีฟ้าออมได้อยู่สีชมพูอยู่คนละสีกัน โห
นี่ตกใจขอโทษครับ
หนู หนูต้องแข่งกันแล้วละจ้ะอ่ะ
ขอโทษ เด็กสาวเป็ดก็หมายังตกใจเลย
พี่หลิงสีฟ้า
ขอโทษครับ
เสียอะไรนะ
น้องอยู่ ไม่
น้องออมอยู่สีชมพู
หลิงอยู่สีฟ้า11อยู่สีฟ้าโอ้ ไงดีเนี่ย
รู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้าง
จะดูแลตัวเองได้หรือเปล่า ถ้าจะดูแลตัวเองได้หรือเปล่า
ก็ไม่ต้องสนใจ ว่าจะอยู่ยังไงก็ไม่เป็นไรอยู่ได้อยู่ได้
นี่รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
อยู่ได้ ไปไหน ไปไหนก็รู้
นี่ นี่ถึงกับต้องฝากฝังให้ดูแลตัวเองกันเลยเหรอ
อยู่ไหนก็ไปเลย
อะไรครับเนี่ย
ไปเล่นกีฬาหนูไม่ได้ไปออกรบ
หนู อ่ะกลับมากลับมากลับมา
โดนไล่ออกไปเนี่ย
มีอะไรจะ บอกถึงแฟนๆบ้างสำหรับตอนนี้เราได้สีเรียบร้อยแล้วของหลิงออม
ครับผม ก็ฝากถึงแฟนๆ ทำไงดี
โอ้ย
ฝาก ฝากคอมเมนต์ บอกหลิงหน่อยด้วยว่าหลิงต้องชนะหรือว่าหลิงต้องแพ้หรือ
ก็
ต้องยอมหรือ
เอ้ย
แล้วแต่ ฝากบอกแฟนๆก็แล้วแต่ทุกคนเลยรักนะ
เอ่อ
แล้วแต่
ฝากบอกด้วย
เออ เออไม่รู้จะคือแฟนๆไม่รู้จะทำยังไงเลยล่ะไม่รู้จะให้ใครชนะหรือใครแพ้หรือยังไงดีมันเสมอได้ไหมนะหรือยังไงได้ไหมนะหรืออะไรอย่างนี้นะ
เออเสมอ
ฝากบอกแฟนๆว่าระวังโดนล้มมวยนะคะ
เออ
เราจะจริงจัง
ล้มมวยก็มา
You and I will see good thing together.
เออฝากเชียร์เราด้วย
เออ อ่ะโอเคแสดงว่าสรุปนะคะตอนนี้หลิงหลิงได้อยู่สีฟ้าออมได้อยู่สีชมพูและก็มาลุ้นกันว่าจะมีการล้มมวยกันเกิดขึ้นไหมนะคะเฮ้ยนักกีฬามันต้องแบบมีน้ำใจนักกีฬาสิอยู่ในกติกาแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้แหละ
โอ้ เรา
ขอบคุณหลิงออมค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ต่อไป